นี่วันนี้แหมเรื่องปัญหาที่จะมาเล่าให้ฟังกับปัญหาเรื่องอย่างเรื่องของรถนิสสันนาวารัสเนาะนิสสันนาวารัสหรือนาวาร่าที่เรารู้จักกันเนี่ยปัญหาของมันก็คือรุ่นแรกๆที่เป็นหกเกียร์เนี่ยมันจะใส่ flywheel สองชั้นมา flywheel สองชั้นลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหนเป็นอย่างนี้ นี่ flywheel สองชั้นหน้าตาเป็นอย่างนี้ เนี่ย เป็นสองชั้นอย่างนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันดิ้นได้อ่ะเนาะนี่นี่แล้วบางเตื้อพอมันใช้งานไปเมินๆมันเสื่อมมันมีปัญหามันชอบดังโกโกกากากเนาะ เรียบร้อยเกิดอย่าง ปัญหาก็คือ รถคันนี้กล้าไปทำคาดมาเรียบร้อยปุ๊บเอาไปดอยแล้วมันเกิดอาการอย่างไม่ยกชุดตัวเนี้ยดังโกโกกากากมาเรียบร้อยปุ๊บ เพื่อกับใครเซฟใครสอบเฮ้อเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าจะจัดการประมาณไหนรูปแบบประมาณไหนนี่สู่พ่อ สู่พ่อเกียร์มันเนี่ยก่อนทำตัวช่างแขนเนาะ โฟวิวลูกบะเละบะเล่นปัดร่อมใหญ่ยาวขนาดนี้ของเขาก็คือตอนนี้ก็คือเขาจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนแบบชั้นเดียว เนาะเป็นแบบชิ้นเดียวอันนั้นสองชิ้นอันนี้ชิ้นเดียวอันนี้งาน made in ไต้หวันนะครับ ประมาณนี้ดูทรงดูนี้ ส่วนอันนี้ หวียี่ห้อลูกนั่งเนาะแผ่น ลูกมาเป็นเซตตัวนี้จะมีแผ่นกับหวี cover มาโดยการเป็นชุดมาให้เรียบร้อยเนาะ รุ่นนี้ของ <coughs> อันนี้ถ้าเป็นของงานไต้หวันจะฮื้อน็อตมาตัวเอง เนาะฮื้อน็อตยืดโคงยืดคาดยืดอย่างมาฮื้อเรียบร้อยแต่ว่า ถ้าเป็น flywheel ของแท้เนาะ สูงกว่านี้ไปแฮมอ่าเกือบสามสามเท่าน้อยสามเท่านิดนึงไม่ได้น็อตด้วยต้องซื้อน็อตแถมต่างหากเนาะมันก็เลยจะยิ่งสูงไปเรื่อยๆอันนี้คือเปิ้ลค่าได้แบบ safe safe soft soft ประหยัด ต้นทุนตัวเองเอาเอาก็ไม่ใช่ปัญหาเอาจัดการให้ได้แต่ว่าข้อเสียของมันอาจจะมีเสียงดังมีอย่างอันนั้นก็ต้อง ในใจยอมรับให้ได้นิดหน่อยบ่ได้เนาะพอเนี่ยกันเนี่ยถ้ามันพลาดเนี่ยอย่างขึ้นมานี่เอ้ยเอาลงกำเนี่ยนะนักขันนาดเนอร์นาวาร่าโฟวิวเนี่ยสองจานไม้เอาจะเอาออก ใส่แบบชั้นเดียวงานไต้หวันเนาะไว้ใจของแท้เนาะ คาดเป็นลูกลูกมาเป็นชุดเป็นกล้องประมาณนี้อ่ะโอเคเพราะจบสำหรับเรื่องของคลัตช์ในนิสสันนาวาร่าตัวเก้าที่เป็น flywheel สองชั้น ปะจบง่าย